ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศ ให้ทำฉลากเตือน ผ้าอนามัยชนิดสอด ไม่ควรใส่เกิน แปด ชั่วโมง ใช้แล้วมีไข้สูง หน้ามืด มีผื่นแดง ต้องรีบพบแพทย์ทันที เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศ คณะกรรมการเครื่องสำอาง เรื่องการแสดงคำเตือนที่ฉลาก ของผ้าอนามัยชนิดสอด พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความว่าอาศัยอำนาจตามความในมาตรา ยี่สิบสอง วรรคสอง วงเล็บสาม วงเล็บค และวรรคสาม แห่งพระราชบัญญัติเครื่องสำอาง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คณะกรรมการเครื่องสำอางออกประกาศไว้ดังต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง ผ้าอนามัยชนิดสอดต้องแสดงคำเตือนที่ฉลากดังนี้ หนึ่ง ไม่ควรใช้เมื่อภาชนะบรรจุฉีกขาด สอง ไม่ควรใส่ไว้ในช่องคลอดนานเกิน แปด ชั่วโมง ควรเปลี่ยนผ้าอนามัยทุก สี่ถึงแปด ชั่วโมง สาม ขณะใช้หากมีอาการเป็นไข้สูงเฉียบพลัน คลื่นเหียน อาเจียน วิงเวียน หน้ามืด ท้องเดิน หรือมีผื่นแดงขึ้นตามผิวหนัง ให้นำผ้าอนามัยออกและรีบไปพบแพทย์ทันที ข้อสอง ให้ผู้ผลิตเพื่อขาย ผู้นำเข้าเพื่อขาย หรือผู้รับจ้างผลิต ผ้าอนามัยชนิดสอดที่มีการผลิต หรือนำเข้าอยู่ก่อนวันที่ประกาศนี้ใช้บังคับต้องดำเนินการให้เป็นไปตามประกาศนี้ภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน นับแต่วันที่ประกาศนี้ใช้บังคับ ข้อสาม ประกาศนี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป